ชวนให้โยมเห็นว่าสิ่งที่เราจะฝึกกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาชีวิตทางด้านศีลสมาธิปัญญาเนี่ยก็คือการพัฒนาชีวิตองค์รวมเนี่ยนะโยมนะ ศีลก็อธิบายให้โยมฟังว่ามันคือพฤติกรรมกายวาจาที่เรามีในแต่ละขณะของชีวิต ส่วนสมาธิคือการฝึกจิต ให้สงบ ให้นิ่งให้มีกำลัง ให้มีความพร้อมที่จะทำกิจการงานต่างๆส่วนปัญญานี่ก็คือการที่เรามีความรู้เข้าใจชีวิตตามเป็นจริง กระบวนการฝึกสมาธิเนี่ย ท่านเรียกว่าสมถกรรมฐานส่วนการฝึกปัญญานี่ เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน ความแตกต่างก็คือว่าสมถะนั้นเนี่ยเน้นให้ใจเรานิ่งสงบอยู่กับอารมณ์หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้ใจนิ่งแน่วอยู่กับสิ่งนั้นเลย ไม่วอกแวกไปอย่างอื่นเลย จิตก็จะมีกำลัง เปรียบเหมือนลิงที่ไม่วิ่งวุ่นวายแต่มี เชือกผูกไว้แล้วก็อยู่นิ่งอยู่กับหลัก ในเชือกก็คือสติ หลักก็คือตัว อารมณ์กรรมฐานหรือสิ่งที่ใจไปยึดไว้ ให้นิ่งแน่วอยู่ในสิ่งสิ่งเดียว เช่นว่าดูลมหายใจก็ดูลมหายใจอย่างเดียว นะท่องคำภาวนาว่าพุทโธพุทโธก็ท่องอยู่ คำเดียวอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยเรียกว่าการฝึกสมถกรรมฐาน ส่วนการฝึกวิปัสสนากรรมฐานนั้นหมายถึงการที่ใจเรารู้สิ่งที่เป็นอยู่ในแต่ละขณะตามเป็นจริง นะขณะนั้นเสียงเกิดขึ้นก็รับรู้เสียงที่เกิดขึ้น พอเสียงมันจางคลายหายไปใจไม่ได้สนใจเสียงแล้วนี่ มีอะไรปรากฏเด่นชัดก็รู้อยู่กับอารมณ์นั้นเห็นอาการของสิ่งนั้นไม่ว่าเกิดขึ้นทางร่างกายทางจิตใจก็รู้ตามที่มันเป็น อันนี้ในการฝึกสมถะเนี่ยสมถกรรมฐานเนี่ย คัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ย ก็จะอธิบาย วิธีการในการฝึกสมถกรรมฐานไว้ตั้งสี่สิบวิธีเนี่ย เหมาะกับคนที่มีจริตนิสัยต่างๆกัน เขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าแบ่ง เอาดูรูปอย่างนี้นะเอาเป็นตัว ละครเป็นตัวสัตว์สี่ชนิดให้เข้าใจง่ายๆก็จะมีสีแดงสองตัวนี่เป็น สายที่ชอบลงมือทำ ถ้าใคร แต้มเยอะทางด้าน D ตัว D เนี่ยเปรียบเหมือนตัวกระทิง S นี่ สมมุติว่าเป็นหนู กระทิงนี่เป็นยังไง กระทิงนี่ก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นคนที่มีพละกำลังมาก มุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจัง เวลาจะทำการงานอะไรก็มีความจริงจังมาก เอาเป้าหมายเอาผลงานเป็นที่ตั้ง นะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจ รายละเอียดหรือผู้คนมากนัก เป็นคนที่ทำอะไรเร็ว มีเป้าหมายเป็นที่ตั้ง แล้วก็ มีความ มีการวางแผน นะ มีความ คิด ในการที่จะทำการงานต่างๆ แล้วก็ลุย นะ บางทีก็จะไม่ ไม่คิดมาก ไม่ต้องหาข้อมูลเยอะแหละ ลุยเลย ในทางตรงกันข้ามเนี่ย หนูเนี่ยก็เป็นฝ่ายลงมือทำเหมือนกัน แต่ว่าทำคนละแบบกับกระทิง หนูนี่จะทำในลักษณะที่ว่า ลงมือทำเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นการทำแบบเอาความสัมพันธ์และผู้คนเนี่ยเป็นหลัก ตัวงานหรือเป้าหมายเนี่ยอาจจะไม่ชัดเหมือนกระทิง แต่ว่าใส่ใจในรายละเอียด บางทีถ้าทำงานด้วยกันเนี่ย กระทิงก็จะทำเร็ว ในขณะที่หนูนี่ก็จะ รอดูก่อน รอว่าเพื่อนเอายังไงก็ว่าตามนั้น พอจะนึกถึงใครรอบๆตัว หรือตัวเราเองที่มีลักษณะใกล้เคียงแบบนี้บ้างไหมฮะ หรือบางทีเราคนเดียวเนี่ยอาจจะมีหลายลักษณะก็ได้นะ ลองนึกภาพออกไหม ว่าถ้าเกิดกระทิงกับหนูชวนกันไปกินข้าวเนี่ย บรรยากาศจะเป็นยังไง กระทิงก็จะถามหนูว่าอยากกินอะไร ใจกระทิงจะเป็นยังไง ใจกระทิงก็อยากได้คำตอบชัดๆว่าจะไปที่ไหนแล้วก็ไปเลยเนี่ย รีบกินรีบกลับจะได้ทำงานต่อ ส่วนหนูจะเป็นยังไงฮะ หนูนี่ก็จะไม่ค่อยรีบตัดสินใจ หนูก็จะถามว่าอะไรก็ได้แล้วแต่กระทิงไปไหนก็ไป อะไรก็ได้ของหนูเนี่ยก็คือแคร์กระทิงเนาะ แคร์เพื่อนอ่ะ อ่า เอาใจเพื่อนเป็นหลัก แล้วเคยเห็นกระทิงกับหนูทะเลาะกันไหมฮะ กระทิงมันก็จะหงุดหงิดหนูว่าถามว่าจะกินอะไรหนูมันก็ไม่ตอบสักทีนะ หนูมันก็บอกแล้วแต่แล้วแต่เนี่ย กระทิงมันก็อยากได้คำตอบ เวลาประชุมงานกันเนี่ย กระทิงก็ถามความเห็นเอายังไง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยบอกมาเลย หนูมันก็จะไม่กล้าบอกไม่กล้าขัดแย้ง หนูเนี่ยมีข้อดีนะ คือใส่ใจในรายละเอียด บางทีทำงานเนี่ย โอ้โห ตรวจทุกบรรทัดดูละเอียดเลยนะ แต่ว่างานอาจจะไม่เสร็จทันเวลา กระทิงเนี่ยจะเน้นงานเสร็จเร็ว แต่ว่าบางทีโอ้โห ผิดพลาดเยอะเลย ไม่ใส่ใจรายละเอียด ให้พิสูจน์อักษรเนี่ยจะไม่เจอคำผิดอ่ะ ทุกอย่างถูกหมดส่งเลย เอาเร็ว ข้อดีของกระทิงก็มี ข้อดีของกระทิงก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีพลังสูง แต่ข้อเสียของกระทิงก็คือมักจะใจร้อน มีอะไรมาขวางทางที่จะไปสู่เป้าหมายก็จะหงุดหงิดโกรธง่าย เพราะฉะนั้น ทุกๆ character เนี่ยก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดอันเนี้ยก็จะชวนให้เราลองกลับมาเห็นตัวเราชัดขึ้นทั้งในแง่ที่เป็นข้อดีและข้อเสีย เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายไม่ใช่ว่าให้เราไปยึดมั่นว่าเราจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งในสี่ตัวนี้นะ แต่ให้เราเห็นว่าตอนนี้เรามีลักษณะเด่นไปทางไหน แล้วเราก็จะได้รักษาข้อดีที่เราเป็น แต่ก็ไป ฝึกลดข้อเสียของตัวเอง แล้วเพิ่มข้อดีของตัวอื่นๆที่เรายังไม่ค่อยมีให้เพิ่มขึ้น นี่คือแบบฝึกหัดของเรา ลองดูอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นตัวสีดำๆ คือหมีกับอินทรี อ่า ใครที่แต้ม ตัว ไอ เยอะๆนี่ มีแนวโน้มใกล้เคียงกับอินทรี อินทรีเป็นยังไง อินทรีเนี่ยเขาก็จะเป็น นกที่ บินสูง เห็นภาพรวมกว้างๆ คนที่มีลักษณะแบบนี้ก็จะ มีความรู้เยอะ รู้จักผู้คนมาก มีข้อมูลมาก มีความคิด ชอบคิด ชอบจินตนาการ มีไอเดียเยอะ แต่ไม่ค่อยชอบลงมือทำ อินทรีนี่จะเป็นแบบว่า เจ้าโปรเจกต์ เจ้าความคิด แต่ถ้าให้ลงมือทำเนี่ย บางคนนะ บางคนก็จะ เหมือนกับ คิดแต่ไม่ลงมือทำอ่ะ ชอบคิดแต่ไม่กล้าลงมือทำ บินอยู่สูงๆ เห็นกว้างๆ คิดกันเรื่องนี้สักพัก เดี๋ยวมีไอเดียใหม่อีกแล้ว ยังไม่ทันจะเริ่มลงมือทำเลย ลองนึกภาพอินทรีไปวัด คิดว่าจะเป็นยังไง ถ้าถามอินทรีว่า รู้จักหลวงพ่อนี้ไหม รู้จักวัดนี้ไหม อินทรีจะบอกว่าไง อินทรีรู้จักหมดฮะ เคย เคยเข้าเว็บไซต์ไหม รู้จักไหม รู้หมด มีหนังสือหลวงพ่อเล่มนี้ไหม อ่า หลวงพ่อรูปนั้นมีไหม มีหมด แต่ถามว่าอ่านหรือยัง ยัง อินทรีจะไม่อ่าน แต่มีหมดอะ รู้ทั่ว แต่ยังไม่ค่อยลงมือทำ ถ้าอินทรีไปปฏิบัติธรรมก็จะ ชอบ ทะเลาะกับความคิดตัวเอง พอพระอาจารย์สอนบอกให้ดูลมหายใจในใจอินทรีก็จะคิดว่าจริงเหรอ แล้วอีกอาจารย์หนึ่งที่บอกให้ดูท้องอ่ะ ตกลงดูท้องหรือดูจมูก อะไรเงี้ยนะ ก็จะคิดก็จะสงสัยก็จะวิตกกังวลมาก บางทีถ้าอินทรีย์ที่คิดเยอะๆมากๆนี่บางทีก็มีผลเสียถึงขั้นว่าหยุดคิดไม่ค่อยเป็น นะฟุ้งซ่าน หรือบางทีถึงกับนอนไม่ค่อยหลับ เอาเรื่องเก็บไปคิดเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่สายอินทรีย์ จะเป็นฐานคิด คิดแบบฟุ้ง ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ย คือตัว C เนี่ย อันนี้คือคล้ายๆหมี หมีเป็นยังไง หมีก็จะมีความมั่นคงมาก นะ หมีจะเคลื่อนตัวช้า อาศัยอยู่ในถ้ำ ก็คือคนที่ใช้ความคิดเยอะเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ความคิดแบบ คิดนู่นคิดนี่ หรือคิดกว้างขวางสร้างสรรค์แปลกใหม่ แบบอินทรี แต่หมีนี่จะเป็นสายคิดแบบ ศรัทธา มั่นคง แน่วแน่เด็ดเดี่ยว คือยึดอะไรแล้วก็จะยึดอย่างนั้น เปลี่ยนแปลงยาก เป็นคนที่ชอบกฎระเบียบที่ชัดเจน มั่นคงตายตัว ให้ทำอะไรซ้ำๆ ทำตามกติกา เป็นคนคอยรักษากฎรักษาระเบียบเนี่ย หมีชอบ แต่ให้อินทรีมาทำอะไรซ้ำๆ เหมือนเดิม แบบหมีเนี่ย อินทรีจะทนไม่ได้ อินทรีชอบทำงานเป็นโปรเจกต์ ทำงานใหม่ๆ แล้วก็ย้ายไปทำอย่างอื่น เรียนรู้สิ่งใหม่ไปเรื่อยๆ อินทรีชอบ หมีเนี่ย จะไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลง อยากอยู่แบบเดิม อยากทำแบบเดิม อยากคิดแบบเดิม ถ้าใครพยายามจะชวนหมีไปทำอะไรใหม่ๆเนี่ย หมีจะค่อนข้างหวาดหวั่น เหมือนหมีไม่ค่อยอยากออกจากถ้ำอ่ะ ใครจะมาลากหมีออกจากถ้ำเนี่ยนะ หมีก็จะรู้สึกหวั่นไหว อยากอยู่สงบสงบในถ้ำ นึกห้อง นึกห้องทำงานหมีออกไหม ห้องทำงานหมี ห้องนอนของหมีเนี่ยจะต้องปิดมิดชิด อยู่ในคอกแล้วรู้สึกอบอุ่น ในขณะที่อินทรีอยู่ไม่ได้นะ อินทรีจะชอบอยู่โล่งๆ ถ้าสร้างห้องได้ตามใจอินทรีเนี่ยจะเอาห้องกระจก สามสี่ ด้านให้มองเห็นภูผาท้องฟ้าทะเล กว้างๆเนี่ยอินทรีจะชอบแบบนี้ อ่ะ คราวนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย อันนี้เอาคร่าวๆนะ เดี๋ยวใครสนใจรายละเอียดก็ไป ไปศึกษาต่อ ทุกท่านพอเห็นไหมว่า จริงๆแล้วทั้งสี่ตัวนี้มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย เมื่อกี้กระทิงมีข้อดียังไงนะ ข้อดีก็คือมีความตั้งใจมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ข้อเสียก็คือหงุดหงิดง่าย โมโห ไม่ค่อยเอาใจใส่รายละเอียด ไม่ค่อยใส่ใจจิตใจผู้คน ไม่ค่อยรับรู้ว่าคนรอบข้างกำลังรู้สึกอะไร หนูนี่มีข้อดีก็คือใส่ใจรายละเอียด ใส่ใจผู้คนรอบข้าง แต่มักจะหลงลืมเป้าหมาย เป็นคนที่ไม่มีพลังในการที่จะไปสู่เป้าหมาย แต่มีความสุขอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน อารมณ์เล็กๆน้อยๆ ได้ง่าย แต่มีความละเอียดใส่ใจความรู้สึกผู้คน เวลาเพื่อนมีปัญหา ก็มีใจอยากจะเข้าไปช่วยเหลือดูแลมาก อันนี้คือหนู ส่วนอินทรีย์ข้อดีคืออะไร ข้อดีก็คือมีความคิดสร้างสรรค์ดี เป็นคนใช้ความคิดเก่ง มีความรู้กว้าง นะ เหมาะจะเป็นที่ปรึกษา เหมาะจะเป็นนักวางแผนกลยุทธ์ แต่ว่าข้อเสียของอินทรีย์ก็คือ ไม่ค่อยลงมือทำ ไม่ค่อยเอาจริงเอาจัง เป็นพวกชอบใช้ความคิดแต่ไม่ลงมือทำ ส่วน C นั้นก็มีข้อดีหมีเนี่ยนะ ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเป็นคนที่มั่นคง ทำอะไรซ้ำๆ ทำอะไรตามกฎระเบียบได้ดี แต่ข้อเสียก็คือไม่ค่อยชอบสิ่งใหม่ ไม่ค่อยกล้าเปลี่ยนแปลง ถ้าสมมุติเราทำงานร่วมกัน โยมพอเห็นภาพไหมว่า สี่ตัวละครเนี้ยจะทำงานร่วมกันได้ดีนี่ควรจะเป็นยังไง สมมุติจะประกอบทีมเป็นกองทัพ ออกไปทำศึกเนี่ย ก็ต้องมีแม่ทัพ แม่ทัพควรจะเป็นตัวละครตัวไหนดี อ่า โยมว่าตัวไหน กระทิงน่าจะเหมาะนะโยมนะ อ่า ก็ลุยไป บุกไป เห็นไหม แต่กระทิงจะลุยไปแบบไม่มีไอเดียเลยก็ไม่ได้ ก็ต้องมีที่ปรึกษาที่ดี มีไอเดีย มีความคิด มียุทธวิธีแปลกๆใหม่ๆนี่ ต้องอาศัยอินทรีย์ ใช่ไหม ในขณะเดียวกันก็มีหมีเป็นทัพหลวง ที่จะคอยดำเนินการตามกลยุทธ์ที่อินทรีย์วางไว้ แล้วก็มีหนูเป็นตัวเก็บรายละเอียด คอยดูแลสวัสดิการ คอยดูแลความสัมพันธ์ คอยใส่ใจเอาใจใส่ เห็นปัญหาเล็กๆน้อยๆก่อนที่มันจะลุกลามบานปลาย เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานร่วมกันเป็นทีมเนี่ย ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วทั้งสี่ตัวละครเนี่ยมีข้อดีทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เน้นย้ำในเรื่องนี้ก็คือว่าการเอาเรื่องนี้มาเล่าให้โยมฟังเนี่ย ก็พยายามจะชวนให้เรากลับมามองตัวเราเองว่าเราเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสีย ตรงไหนที่เป็นจุดดีก็พยายามรักษาไว้พัฒนาต่อยอดขึ้นไป ตรงไหนที่เป็นข้อเสียก็พยายามฝึกหัดปรับลดละนะ ที่เขาสมมุติเป็นตัวละครสี่ตัวนี้ ก็มีครูบาอาจารย์ที่เอามาเทียบเคียงกับจริตในทางพุทธศาสนา ในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็แบ่งคนเป็นหกจริต จริตเนี่ยก็คือคนที่มีจริยาอาการ อากัปกิริยานิสัยใจคอเนี่ยเด่นไปทางไหน แต่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่ได้ตายตัวหรอกนะ คนแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีหลายจริตปนกันก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ช่วงเวลา กระทิงเนี่ยก็เปรียบเหมือนโทสะจริต รุนแรง เอาจริงเอาจัง หนูเนี่ยก็เปรียบเหมือนราคะจริต ใส่ใจกับอารมณ์ตรงหน้า ชอบความสวยๆงามๆ ใส่ใจกับความสัมพันธ์ อินทรีย์เนี่ยก็คือวิตกจริต คิด คิดเยอะนะ คิดดีบ้าง คิดฟุ้ง ฟุ้งซ่านบ้างนะ เรียกว่าวิตกจริต ส่วนหมีเนี่ยเป็นสายศรัทธาจริต คือมีความเชื่อหนักแน่นมั่นคงอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเชื่อดีก็ดีเลย ถ้าเชื่อไม่ดีก็อาจจะไปทางงมงายนะ ศรัทธาจริตเนี่ย แล้วถ้าคิดแบบง่ายๆนะ ถ้าเราเอาข้อดีของทั้งสี่ตัวเนี้ยมารวมกันเนี่ย ก็คือพุทธิจริต ก็คือคิดพิจารณาทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล ทำตามเหตุตามผล ในจังหวะไหนที่ควรจะต้องเอาจริงเอาจัง มุ่งมั่นตั้งใจก็มีความเป็นกระทิง ในช่วงเวลาไหนเหตุการณ์ใดที่ควรจะต้องอ่อนโยนใส่ใจผู้คนก็เป็นหนูได้ อย่างเงี้ยเป็นต้น ในทางตรงกันข้าม ถ้าเอาข้อเสียของทุกตัวรวมกันเนี่ย ก็คล้ายๆโมหะจริต ก็คือไม่ใช้ความคิดพิจารณาอะไรนะ นะ ว่าไปตามอารมณ์ความรู้สึก เอาสิ่งที่เป็นข้อเสียทั้งสี่ตัวมารวมๆกันอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในแง่ของจริตเนี่ย โยมลองดูนะว่า ลักษณะของเราเนี่ยใกล้เคียงไหม โทสะจริตเนี่ยเป็นคนรีบร้อน เสียงดัง มีความโกรธง่าย ผูกโกรธผู้คน ลบหลู่ ชอบเอาตัวเทียบเคียงกับคนอื่น รู้สึกว่าเราอยากจะต้องดี จะต้องเด่น จะต้องสำเร็จเหนือผู้อื่น ไม่อยากให้ใครมาดีเด่นเทียบเสมอกับเรา เป็นคนที่ชอบสร้างแรงจูงใจในเชิงการแข่งขัน จะทำอะไรเนี่ย ถ้ามีเป้าหมายให้แข่งขันเนี่ย แหมดูมันมีพลัง อยากจะลงมือทำ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะโยมนะ อ่า ลองดูก่อน ส่วนราคะจริตคือหนูเมื่อกี้นี้ เป็นคนเรียบร้อย งดงาม ทำอะไรก็ใส่ใจรายละเอียด แต่ก็จะมีข้อเสียคืออาจจะชอบเสแสร้งโอ้อวดถือตัว นะ ชอบแสดงตัวเป็นคนที่มีความสวยความงาม มีความประณีตเรียบร้อย นะ เหนือกว่าคนอื่น นะ แล้วก็อาจจะมีความไม่ค่อยสันโดษ คือมีความยินดีพอใจในเรื่องของกามคุณต่างๆ เรื่องความอร่อย ความสวย ความงาม อย่างนี้มาก นะ ส่วนอินทรีย์คือวิตกจริต วิตกจริตก็มักจะมีลักษณะการใช้ความคิดมาก การทำการงานก็มีความไม่แน่นอน เดี๋ยวทำไปก็เปลี่ยนใจ อยากจะเปลี่ยนอย่างนั้น เอาความคิดใหม่ๆมาแทนที่อย่างโน้นอย่างนี้ไปเรื่อย มีความคิดพล่านไปโน่นมานี่ นะ ชอบเข้าหาผู้คน พูดเยอะแล้วก็พูด โอ้โห ถ้าเคยเจออินทรีย์หนักๆเนี่ย โอ้โห คุยเก่งนะ แล้วคุยหลายเรื่องในเวลาเดียวกันด้วย เดี๋ยวจะเปลี่ยนเรื่องไปโน่นมานั่นมานี่ นะ ชอบอยู่กับหมู่คณะ ไม่ค่อยยินดีในความที่จะอยู่เงียบๆ นะ ไม่ชอบอยู่เงียบๆ ตรงข้ามกับ หมี หมีหรือศรัทธาจริตเนี่ย จะติดใจในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะคลุกเคล้า คลอเคลียอยู่กับอารมณ์เรื่องราวเรื่องนั้นน่ะ ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนความคิดไปเรื่องอื่น แต่ก็เป็นคนที่อยู่ในกฎในเกณฑ์นะ ชอบเสียสละ ยึดใคร่ใฝ่ใจในธรรมะ ชอบเรื่องราวของคนดี คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย โอ้โห ศรัทธาจริตก็จะเข้าไปยึด บางทีก็ยึดจนงมงายเลย โอ้ ศรัทธามาก รักมาก ใครที่คนศรัทธาจริตลองชื่อว่าพอใจชอบใจแล้วเนี่ย ก็จะเรียกว่าทุ่มจิตทุ่มใจให้เลยทีเดียว นะ ส่วนโมหะจริตเนี่ย ก็จะอย่างที่ว่า คือเป็นคนที่ ใครว่าอะไรก็ว่าตามนั้น ไม่ค่อยชอบใช้ความคิดเป็นของตัวเอง เขาว่าดีก็ดี เขาว่าร้ายก็ร้าย นะ เป็นคนที่เสื่องเสื่องซึมซึม นะ ไม่ค่อยจะใช้ความคิด มักจะยึดถือในสิ่งที่ผิด นี่ก็คือคนโมหะจริต แล้วพุทธิจริตสุดท้าย ก็คือเป็นคนที่มีมิตรดี มีความคิดดี นะ จะกินจะอยู่อะไรก็ใช้ปัญญาในการพิจารณาอยู่เสมอ นะ ทำตัวโดยการเรียกว่าใช้ปัญญามากกว่าอารมณ์ความรู้สึก ใช้ความคิดมีความตั้งอกตั้งใจ แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี นะ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยท่านก็อธิบายให้ว่า กรรมฐานที่เหมาะ กับคนแต่ละจริตเนี่ย คือกรรมฐานอะไร แต่ย้ำว่ากรรมฐานทั้งหมดเนี่ยนะอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าสมถกรรมฐานนะ คือเน้นในการฝึกจิตใจ พูดง่ายๆก็คือว่าสมมุติเราเป็นโทสะจริตเนี่ย จิตใจเราเนี่ยอาจจะโน้มเอียงไปในทางโกรธโมโหง่ายหงุดหงิดง่าย จิตตอนนี้มันไปในทางลบใช่ไหม เราก็ต้องฝึก ฝึกจิตให้จากลบเนี่ยมันกลับมาเป็นศูนย์หรือเป็นบวก ให้ได้ พอจิตมันกลับมาเป็นศูนย์หรือบวกมันก็จะมีความพร้อมในการที่เราจะไปฝึกวิปัสสนาจะไปศึกษาหาความรู้ ก็จะทำได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นตัวสมถกรรมฐานเนี่ยก็เลยเป็นพื้นฐานที่ดีในการที่เราจะฝึกจิตของเรา นะให้มันเป็นจิตที่มีคุณภาพมีความพร้อม มีศักยภาพที่จะไปทำกิจการงานต่างๆได้ดี วันนี้พูดคร่าวๆกระทิงก็ต้องฝึกกรรมฐานที่แก้ความโกรธแก้ความหงุดหงิดก็คือฝึกพรหมวิหารสี่เช่นเมตตากรรมฐาน ฝึกที่จะให้ความรัก ใส่ใจเห็นความสำคัญของผู้คนรอบข้าง เมตตากรรมฐานนี่ก็เริ่มฝึกตั้งแต่ให้อภัยตัวเองรู้จักรักตัวเองให้เป็น อย่ามัวไปเคร่งเครียดโกรธ ตัวเองนักเลย ยอมรับสิ่งที่เป็นอย่าไปตั้งความหวังแล้วก็ทำร้ายจิตใจตัวเอง พอเราเริ่มให้ความรักแผ่เมตตาให้ตัวเองได้ต่อไปก็ค่อยๆฝึกแผ่เมตตาให้กับผู้อื่น ให้กับคนที่เรารักให้กับสรรพสัตว์สรรพชีวิตทั้งหลาย เก่งขึ้นไปก็แผ่เมตตาให้กับแม้แต่คนที่เข้ามาทำร้ายเราคนที่เราเคยไม่พอใจเขา เนี่ยคือแบบฝึกหัดของคนโทสะจริต นะฝึกเมตตากรรมฐาน ส่วนหนูล่ะราคะจริตฝึกอะไร ราคะจริตนั้นชอบไปติดกับความสวยงามก็ให้ฝึกอสุภกรรมฐาน อสุภกรรมฐานก็คือฝึกที่จะเห็นร่างกายของเราตามเป็นจริงว่ามันไม่ได้สวยงามอะไร ร่างกายเราเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่ามันก็เหมือนกับถุงหนัง นะกระเป๋าหนัง แล้วเราก็ใส่เลือดใส่น้ำเหลืองใส่น้ำอุจจาระปัสสาวะลงไปในถุง กระเป๋าหนังเนี่ย แล้วก็รูดซิปปิดให้เรียบร้อย แล้วเราก็เอาแป้งเอาน้ำหอมทาด้านนอกของกระเป๋าเนี่ยให้สวยสดงดงาม มันก็คือร่างกายเราอย่างเนี้ย เราอย่าไปหลอกตัวเองว่ามันเป็นสิ่งสวยงาม จริงจังนักเลย เราก็ดูแลมันไปตามที่มันเป็นตามเหตุตามผลเนี่ยอย่าไปใส่ใจในเชิงอารมณ์ความรู้สึก ที่จะไปปรุงแต่งให้มันสวยงามเกินความเป็นจริง อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็นตัวอย่างของ อสุภกรรมฐานสำหรับคนที่เป็นราคะจริต ส่วนวิตกจริตเนี่ยคือคนที่คิดเยอะชอบเจออะไรก็เอามาคิดทั้งในทางดีทางร้าย กรรมฐานที่เหมาะก็คือกรรมฐานที่ไม่ต้องคิด นะไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นดูลมหายใจดูลมหายใจกระทบเข้าออกเข้าออกมันจะได้หยุดคิด ส่วนศรัทธาจริตนั้นเขาชอบ ในการที่จะระลึกถึงคุณงามความดีของผู้คนที่ทำให้ใจมันโน้มน้อมไปในทางที่จะศรัทธา ก็เลยให้ฝึก อนุสติเช่นพุทธานุสติ นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า นึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพ นึกแล้วจิตใจก็อ่อนโยนมีกำลังที่จะเจริญกุศลทำความดีตามแบบอย่างของฮีโร่ในใจ นี่คือกรรมฐานของศรัทธาจริต นี่ก็เป็นตัวอย่าง ที่แสดงให้เห็นรวมๆว่า กรรมฐานในกลุ่มของสมถกรรมฐานเนี่ยมีเยอะเลยนะสี่สิบอย่าง แต่ละอย่างแต่ละอย่างก็เหมาะกับ คนที่มีจริตนิสัยต่างๆกัน แต่ถ้าว่ารวมๆแล้วเนี่ย กรรมฐานกลางๆที่เรียกว่า ฝึกได้กับทุกคนเนี่ยที่เรามักจะใช้กันทั่วไปก็คืออานาปานสติ ก็เรียกว่าเป็นกรรมฐานพื้นฐานที่เหมาะโดยทั่วไปก็เลยเป็นกรรมฐานส่วนใหญ่ที่เราฝึกกัน เวลาฝึกอานาปานสติเนี่ย ก็คือเอาลมหายใจเนี่ยเป็น สิ่งที่จะให้ใจเนี่ยเข้าไปรับรู้สังเกตต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็ลองเอาอานาปานสติมาฝึกก่อน แล้วเดี๋ยวในสัปดาห์ต่อๆไป ก็จะลองหยิบกรรมฐานอื่นๆเนี่ยมาลองให้เราฝึกไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกัน นะเล็กๆน้อยๆพอเป็นตัวอย่างใครที่รู้สึกว่ากรรมฐานไหนเหมาะกับเรา หรือว่าเหมาะกับเราในเวลาไหนก็หยิบไปทดลองใช้ได้ ตอนไหนที่ใจมันรู้สึกโกรธหงุดหงิดโมโหอ่าลองฝึกเมตตากรรมฐานดู ตอนไหนที่ใจมันฟุ้งซ่านคิดเยอะๆลองฝึกอานาปานสติดูสิจะ work ไหม ถ้าเราฝึกอย่างนี้ได้ เราก็จะได้พัฒนาคุณภาพจิตใจเรา ในยามไหนที่มันติดลบ มันเป็นไปในทางอกุศล เราก็จะได้มีเทคนิคมีเครื่องมือที่จะได้พาใจเรากลับมาอยู่สภาวะที่เป็นสภาวะกุศลที่ดีงาม